สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำทุกท่าน วันนี้จะมากล่าวถึงการย้ายราศีของดาวพระพุธในวันที่ 26 มิถุนายน 2565 นี้ เวลา 8:17 น.เป็นต้นไปนะคะ จะมีผลอย่างไรกับชาวราศีธาตุน้ำ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระพุธของชาวกรกฎเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงสังคมเพื่อนฝูง และยังเป็นเจ้าเรือนวินาศ หมายถึงสิ่งที่ต้องการปกปิด เบื้องหลัง สิ่งที่ไม่คาดฝัน การย้ายของดาวพระพุธครั้งนี้ เป็นการย้ายเข้าเรือนวินาศ มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี คือมีความมั่นคง ดาวพุธเป็นตัวแทนของการใช้คำพูดการเจรจา หรือข้อสัญญาต่างๆ ซึ่งกุมอยู่กับดาวพระอาทิตย์ เป็นเจ้าเรือนการเงิน ทายได้ว่าคำพูดการเจรจาของชาวกรกฎจะเป็นเงินเป็นทอง จะได้โชคลาภจากการเจรจาแบบไม่คาดฝัน ชาวกรกฎจะสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา หากพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเกี่ยวกับการเงิน จะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณ แต่สิ่งที่ชาวกรกฎควรระมัดระวัง คือให้ระวังข้อมูลส่วนตัวของคุณ จะมีคนนำไปใช้ในทางที่ผิด อาจทำให้คุณเดือดร้อนได้ ระวังอย่าให้คนหยิบยืมเงินนะคะ เพราะอาจจะไม่ได้คืน ลัคนาราศีต่อไปเป็นลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธสำหรับชาวพิจิกเป็นเจ้าเรือนมรณะ และเป็นเจ้าเรือนลาภะ การย้ายของดาวพุธในครั้งนี้ เป็นการย้ายเข้าเรือนมรณะของดวงชะตา มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าความมั่นคง การที่ดาวพุธกุมกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะคือหน้าที่การงาน ส่งผลให้ชาวพิจิก มีความเปลี่ยนแปลงด้านการงานเกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีให้กับชาวพิจิก อาจทำให้ได้รับหน้าที่ใหม่ๆ คนที่ค้าขายจะเกิดผลดีมีสภาพคล่อง โดยเฉพาะการค้าขายกับชาวต่างชาติ จะมีผลดีมาก ซึ่งก็เป็นอิทธิพลของเรือนมรณะ แต่สิ่งที่ชาวพิจิกต้องระมัดระวังคือ โรคประจำตัวที่เคยเป็น และระมัดระวังสิ่งที่เป็นของร้อน เช่นไฟหรือน้ำร้อน และมีเกณฑ์ที่ชาวพิจิกจะได้เดินทางไกลเนื่องจากการติดต่อเจรจาเรื่องงานด้วยนะคะ ต่อไปเป็นลัคนาราศีมีน ดาวพุธของชาวลัคนาราศีมีน เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เกี่ยวกับหลักทรัพย์ บ้านรถ โภคทรัพย์ และยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา โดยการย้ายของดาวพุธครั้งนี้ เป็นการย้ายเข้าเรือนพันธุ ชาวมีนอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ซ่อมแซมบ้านหรือหลักทรัพย์ ชาวมีนบางคนอาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่รถใหม่ บางคนจะมีโชคจากการใช้คำพูดการเจรจา หรือเป็นช่วงที่พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง ดาวพุธในส่วนที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งหมายถึงความรักคู่ครอง คนที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนคนที่โสดก็มีโอกาสจะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ